สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ สื่อเผยบาเยิร์นมิวนิกเล็งตั้งอดีตกุนซือเชลซีคุมทัพหากพลาดในการคว้าตัวอลอนโซ่นะ โดยการนี้ทางด้านของคริสเตียนฟ็อกนะฮะนักข่าวชื่อดังออกมาเปิดเผย บอกว่าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมนีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอในการคว้าตัวโชเซ่ มูรินโญ่และก็อันโตนิโอคอนเต้สองอดีตเทรนเนอร์ของเชลซีเข้ามาคุมทัพในช่วงซัมเมอร์นะซึ่งฟ็อกได้กล่าวนะว่าแน่นอนนะว่าชาวีอลอนโซ่เนี่ยเป็นเป้าหมายแรกที่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกต้องการแต่พวกเขาเองนั้นยังไม่ได้ตัดทางด้านของโรเบโตเดแชบี้และก็โชเซ่ มูรินโญ่ออกไปผมทราบมาเลยนะว่าเดแชบี้นั้นได้รับความสนใจมากกว่าทางมูรินโญ่อย่างแน่นอนในตอนนี้ขณะที่ทางด้านของอันโตนิโอคอนเต้ซึ่งว่างงานมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่แยกทางกับทางด้านของท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ก็อยู่ในลิสต์รายชื่อของบาเยิร์นเช่นเดียวกันนะ โดยทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเองนะฮะกำลังเดินเครื่องอย่างหนักในการที่จะมองหากุนซือคนใหม่เข้ามาทดแทนโทมัสทูเคิลที่จะอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้โดยมีเป้าหมายแรกอยู่ที่อลอนโซที่กำลังทำผลงานยอดเยี่ยมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแต่ต้องเจองานหนักทางด้านของ Liverpool ก็จะได้ตัวไปร่วมงานเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของมูรินโญ่และคอนเต้นั้นเคยประสบความสำเร็จในอังกฤษกับทางด้านของเชลซีมาแล้วและปัจจุบันเองนั้นก็กำลังว่างงานในเวลานี้นั่นเองนะ อาร์ยังไงกูรูวิเคราะห์โอกาสในการกลับมาติดทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้งในชุดนะฮะลุยยูโร สองพันยี่สิบสี่ ของทางบราฮิมสเตอร์ลิงในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางพอลเมอร์สันนะฮะอดีตจอมทัพของอาร์เซนอลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาแสดงความคิดเห็นนะว่าทางด้านของบราฮิมสเตอร์ลิงปีกเชลซีหมดโอกาสที่จะมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ แทบจะแน่นอนอยู่แล้วซึ่งเมอร์สันปัจจุบันเนี่ยรับบทเป็นนักวิเคราะห์กล่าวเลยนะว่าตอนนี้ผมคิดว่ายูโร สองพันยี่สิบสี่ ได้จบไปแล้วสำหรับทางบราฮิมสเตอร์ลิงเขามีช่วงเวลาหนึ่งในฐานะกองหน้าที่ทุกอย่างผิดพลาดไปหมดเลยและยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแย่ลงเท่านั้นมันเป็นความมั่นใจเลยนะด้วยความกดดันอยู่ที่เชลซีประกอบแฟนๆก็อยู่ข้างหลังเขาเมื่อวันก่อนเนี่ยเขาน่าจะทำแฮตทริกได้และเรานั้นน่าจะมาที่นี่ตอนที่เพื่อถกเถียงกันนะว่าเขาเองก็ไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมชุดล่าสุดได้อย่างไรผมไม่รู้นะว่าแกเรต เซาเกตคิดกับเขาแบบนี้หรือไม่แต่ผมมองไม่เห็นโอกาสของเขาในศึกยูโรเลยโดยในช่วงซีซั่นนี้ดาวเตะวัชเก้าปีรายนี้ทำผลงานได้อย่างไม่น่าประทับใจหลังจากที่ลงเล่นกันด้านของเชลซีไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบหก เกมและก็ยิงไปได้เพียงแค่ แปด ประตูเท่านั้นซึ่งงานนี้ทำให้ทางด้านของเซาเกตไม่ได้ตัวมาติดทีมชุดล่าสุดที่จะลงอุ่นเครื่องกับทางบราซิลและก็เบลเยียมนะสำหรับทางด้านของทีมชาติอังกฤษเนี่ยดูว่ามีชุดนักเตะจากทางเชลซีสามรายนะฮะคือเบนซิเวลโคพาเมอร์และก็คอนเนอร์การาเกอร์ในครั้งนี้ อะไรยังไงอยากเล่นกับทางทีมใหญ่นะไบฟรีเลือกอาร์เซนอลหรือ chelsea สถานีต่อไปหากว่าตัวเองได้เกิดการย้ายทีมในครั้งนี้ โดยทางด้านตัวรุกสิงห์ผงาดเปิดศึกนะฮะเปิดกว้างเลยนะสำหรับการย้ายไปเล่นกับทางสองสโมสรจากลอนดอนโดยกันที่ทางเลออนไบฟรีกรุกแอสตันวิลล่าได้เปิดเผยได้ว่าอาร์เซนอลและก็ chelsea คือสองสโมสรเป้าหมายที่เขาอยากจะย้ายไปร่วมทีมโดยปีกทีมชาติจาเมกาเองกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับทางด้านของแอสตันวิลล่าหลังทำไปสิ้น สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ใน สี่สิบ เกมในทุกรายการพาทัพสิงห์ผงาดลุ้นไปเล่นฟุตบอลรายการใหญ่ของยุโรปอีกทั้งยังเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกโดยตัวรุกชาวจาเมกาได้เลือกสโมสรที่ตัวของเขาอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับการเป็นผู้เล่นของสโมสรพร้อมกล่าวเลยนะว่าการได้เล่นพรีเมียร์ลีกสำหรับทางประเทศบ้านเกิดของเขาเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะ คุณแม่มีทีมใหญ่ในอังกฤษเขาพวกเขาเองก็เรียกตัวเองว่าบิ๊กซิกและผมเองนั้นก็เลือกอาร์เซนอลกับทาง chelsea มันเป็นความฝันของผมอยู่เสมอที่จะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วใครล่ะจะไม่อยากไปกับทีมใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้ออกมาจากทางอเมริกาคุณรู้ไหมมันยิ่งใหญ่มากแค่ไหนสำหรับผมในประเทศเลยก็ว่าได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ผมเป็นเช่นเดียวกันโดยชไบเวอรี่ที่กล่าวแต่ตอนนี้ผมสนุกกับฟุตบอลจริงๆนะและผมก็โฟกัสอยู่กับทางแอสตันวิลล่าและนี่คือหนึ่งในฤดูกาลที่ดีที่สุดกับอาชีพของผมคุณไม่มีทางรู้อะไรในฟุตบอลแต่ผมมีความสุขในที่ที่ผมอยู่ผมแค่โฟกัสกับสิ่งที่สิ่งเดียวในแต่ละครั้งในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะ โปรแกรม เอฟ เอ Cup ตัดเชือกในครั้งนี้ข้อแล้วนะโดยตารางการแข่งขันฟุตบอล เอฟ เอ Cup รอบรองชนะเลิศออกมาแล้วโดยทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับ chelsea และคู่แข่งของแมนยูกับทางด้านของเคเวนทรีจะเล่นกันที่สนามเวมบลีย์เมื่อใดโดยแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ chelsea จะแข่งขันกันในเวลาวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายนที่สนามเวมบลีย์สำหรับรอบตัดเชือก เอฟ เอ Cup ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยส่วนคู่ของทางด้านโคเวนทรีกับทางแมนยูจะพบกันในเวลาถัดมาซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยผีแดงผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหลังเอาชนะ Liverpool ไปได้ สี่ต่อสาม ในช่วงต่อเวลาพิเศษโดยคู่แข่งของเขาอย่างทางด้านของโคเวนทรีมีกุนซือคือมาร์คโมเบิลอดีตกองหน้าแมนยูที่ทำประตูให้กับทางทีมบุกชนะฟอเรสต์ซึ่งเชื่ออย่างกว้างขวางในเวลานั้นว่าสามารถช่วยเซฟเก้าอี้ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเอาไว้ได้ ในรอบรองชนะเลิศในคู่ของ chelsea จะพบกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นการพบกันของคู่เล่นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสองเกมที่พวกเขาพบกันในฤดูกาลนี้ต่างลงเอยด้วยผลเสมอรวมถึงเกมที่มี แปด ประตูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยมันมีโอกาสที่จะเกิดนัดชิงของทั้งสองทีมนะฮะจากเมืองแมนเชสเตอร์กันอีกครั้งหลังจากที่ซิตี้เอาชนะในฤดูกาลก่อนที่สนามเวมบลีย์ระหว่างช่วงซีซั่นที่พวกเขาเองนั้นได้ทริปเปิลแชมป์ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ ไปเยือนคอปแฮมมาแล้วเอเจนต์เล่าย้อนเหตุการณ์ chelsea พลาดได้ตัวเอนดริกให้กับทางมาดริดโดยเอเจนต์ได้เปิดเผยเลยนะว่าทางเอนดริกเนี่ยเกือบจะได้ย้ายไปร่วมทีมสิงห์บลูแล้วก่อนจะลงเอยเป็นแข้งหน้าใหม่นะฮะ ของทางด้านของประชันชุดขาวโดยเฟเดริโกอาเปย่าเอเจนต์ของเอนดริกเปิดเผยเลยนะว่า chelsea นั้นเคยใกล้เคียงกับโอกาสในการคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมก่อนที่เรอัล มาดริดนั้นจะเข้าป้ายไปได้ลายเซ็นไปครองในครั้งนี้ ดาวเตะวัยสิบเจ็ดปีรายนี้สร้างชื่อโด่งดังกับทางพาเมรัสต้นสังกัดในบ้านเกิดในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังสุดและก็ตกเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปก่อนที่สุดท้ายแล้วมาดริดจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวไปร่วมทีมโดยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะจะย้ายร่วมทีมราชชุดขาวอย่างสมบูรณ์แบบเมื่ออายุครบ สิบแปด ปีในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้โดย chelsea ก็เป็นหนึ่งในทีมที่ใกล้เคียงนะฮะกับโอกาสในการคว้าตัวเอนดิกไปร่วมทีมเช่นเดียวกันในขณะที่พ่อแม่ของนักเตะเดินทางมาเยี่ยมชมที่สนามคอฟแฮมสนามซ้อมของพวกเขาทว่าด้วยปัญหาค่าตัวทำให้สุดท้ายแล้วมาดริดนั้นได้ตัวไปในครั้งนี้นั่นเองนะ โดยผมคิดว่าทางด้านของเรอัล มาดริดเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีพานพลาดได้นักเตะพรสวรรค์แบบวินิซิอุสจูเนียร์หรือว่าเอนดริกหลังพลาดเสียเนย์ม่าร์กับทางด้านของบาร์เซโลนาโดยบางทีนี่อาจจะเป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับทางด้านของ chelsea เพราะพวกเขา กุมความได้เปรียบตั้งแต่ต้นพ่อแม่ของเจ้าหนุ่มที่เดินทางไปเยี่ยมชมคอปแฮมและก็ประทับใจเป็นอย่างมากแต่ chelsea เองกังวลเรื่องของค่าตัวหลังจากที่เรอัล มาดริดก็เข้าร่วมวงและก็เตรียมจ่ายเงินที่พาเมรัสต้องการฉะนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกเขาในเวลานั้น และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ